สวัสดีจ้า นี้แม่น้องกันมาขายยำนะคะ จ้า มีชะอมค่ะ นี่มะม่วงมะม่วงสามฤดูที่บ้านค่ะ แหนมค่ะ หมูย่างด้วยค่ะ
ไล่ให้ทั่วทุกร้านนะ
ปลาทูด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
มาไลฟ์ตรงนี้ด้วย ทุกร้านเลยค่ะ
ว่างจ้าว่าง
ว่างจากปันสุขจ้า
ปันสุกค่ะถั่วนะคะยำแหนมไหมจ้า
เอาของแข็งนะจ๊ะ นิมนต์ค่ะ หมูฝอยอบกรอบไลฟ์สดมีไหม
มีทุกอย่างนะคะร้านนี้มีทุกอย่างค่ะเมี่ยงคำก็มีนะคะแม่ค้าก็สวยนะคะเนี่ยค่ะ <laughs>
ตลาดนี้มีขายทุกอย่างค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ น้องกันนัท Channel นะคะ รักก็กดไลค์นะคะไม่ใช่ก็กดแชร์เลยค่ะ ไก่ย่างด้วยนะคะไก่ย่างก็น่ากินน่ากินค่ะ ค่ะ ไก่ย่างตับย่างนะคะ โอ้ยลูกค้ามาแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ผลไม้ด้วยนะคะ ขายให้ผลไม้ด้วยค่ะขนมเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าอยากซื้อก็โทรเข้ามาได้นะคะเบอร์นี้นะคะ <laughs> แม่ค้าก็สวยสวยค่ะ ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย หมูจับร้อนๆก็มีนะคะ
จ้า
ก๋วยจับนะคะเนี่ยก็ก๋วยจับค่ะ
ค่ะเชิญก๋วยค่ะก๋วยค่ะก๋วยจั๊บ
ก๋วยจับค่ะแม่ค้าก็สวยสวยค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
นะคะ
รับอะไรดีคะเชิญค่ะ นี่มายา ก๋วยจั๊บกระเพาะปลาค่ะคุณค่ะ ใส่ทุกอย่าง
ใช่ก็บอก
หมูไข่เต้าหู้ไหมคะ เอาหมูแล้วก็หมูกรอบไข่ไหม ค่ะโอเค สามอย่างนะคะ
ดูแม่ค้าขายของค่ะ ลูกค้าก็ไม่มี วันนี้ทำไมมันเงียบจังเลย ยำแหนมจ้า
ดูก่อนได้นะคะ
ยำแหนมแม่จ้า
นะคะนี่เดี๋ยวรอลุ้นเราจะได้อีก
ยำจ้า
ไม่รู้ว่ามันจะไปแบบไหน
7 โมงกว่าแล้วมั้งนะ เออ
ลุ้นทีละอัน
ไม่มีคนเดินเลยวันนี้
อะไรเนี่ยกระเพาะไอ้นี่เหรอโอ้ยอยากกินอ่ะ
ยำแล้วจ้า เอายำไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
เอา
เท่าไหร่จ๊ะ
40 บาทจ้ะ มะม่วงสามฤดูจ้า จ้า หวาน
ถุงเท่าไหร่เนี่ย